มนกนิคิวปิโด มนกนะยูนิคอร์นนะครับผม เจ้ามนกนะโกมะ หรือว่ามนกนะโกมุ
เฮ้ยได้มาได้ยังไงวะเนี่ยตัวนี้ไก่ซูเปอร์ไซย่าสีชมพูครับผมเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ 81 กันแล้วนะครับผมหายกันไปหลายเดือนกันเลยทีเดียวนะซึ่งในวันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของเกม Manok Na Pula กันต่อพี่ไปตามในเพจมาก็ได้รู้ว่าตอนนี้ใกล้จะมีอัปเดตเจ้าไก่ชนตัวใหม่มาถึง3ตัวกันเลยทีเดียวแม่ตัวเก่าๆนี่ยังปลดล็อกไม่หมดเลยนะและก็ยังไม่ได้อัปเดตเจ้าไก่ลิงไซย่าสีชมพูให้เราได้ทำการซื้อเลยแต่ถึงแบบนั้นก็จะมีเพิ่มเข้ามา3ตัวเร็วๆนี้นะสำหรับเจ้าตัวแรกนี่ก็จะเป็นเจ้ามนกนิคิวปิโดหรือว่าเจ้าไก่ชนคิวปิดแสนน่ารักตัวนี้นั่นเองนะยังไม่รู้เหมือนกันว่า3ตัวนี้ตัวไหนจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่อ่อนแอที่สุดในบรรดา3ตัวถ้าให้เดานะสำหรับตัวต่อไปก็น่ารักสุดๆเหมือนกันนั่นก็คือเจ้ามนกนะยูนิคอร์นนะครับผมหรือว่าเจ้าไก่ชนม้ายูนิคอร์นนั่นเองนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะทุกคนน่ารักสุดๆเลยใช่ไหม <laughs> ความสามารถในการต่อสู้ของเจ้าตัวนี้อาจจะเป็นพลังสายลุงอะไรแบบนี้ก็ได้แม่เหมือนม้าโพนี่แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่หลายๆคนน่าจะอยากเห็นแน่นอนนั่นก็คือเจ้ามนกนะโกมะหรือว่ามนกนะโกมุเจ้าไก่ชนมังกี้ดีลูฟี่นั่นเองนะครับผมน่าจะมีพลังยางยืดหรือไม่ก็อาจจะเป็นพลังของนิกะอะไรแบบนี้นะครับน่าสนใจจริงๆบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูอีกที <laughs> นอกจากนั้นในอัปเดตหน้าก็จะมีระบบการจัดอันดับกันอีกด้วยเห็นผู้พัฒนาบอกมาแบบนี้นะน่าจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดมากขึ้นรออัปเดตกันต่อไปละกันสำหรับในวันนี้เราจะมาอัปเกรดเจ้าโคตรไก่ซูเปอร์ไซย่าตัวนี้เพิ่มเลเวลกันต่อนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าการอัพเลเวลแบบเดิมของเรานั้นยังสามารถใช้ได้หรือเปล่าตอนนี้เป็นเลเวล 12 พร้อมกับออร่าสีทอง เดี๋ยวเราก็ทำการอัปเกรดสุดยอดไก่น้อย 3 จัดไป ว้าว นี่พลังเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้กันเลยทีเดียวจากนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการออกเกมค่าพลังจะถูกเติมเต็มหรือเปล่ามาแล้วจ้า ขอดูหน่อยสินี่เลเวล 13 พร้อมกับพลัง max โคตรขี้โกงเลยเพื่อนเงินของเราถ้าพยายามเก็บเราก็สามารถอัพเจ้านี่เป็นเลเวล 20 พร้อมกับค่าพลังที่ไม่ต้องอัพกันเลยใช่ไหม 100% ครับผมโอกาสชนะโคตรไก่ซูเปอร์ไซย่า ปะทะอุ้ยไก่ซักผ้า ในสังเวียนจะมาซักผ้าอะไรละเพื่อนอย่าต่อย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 พ่นโอ้ย ลำแสงเผาผลาญลำตัวเก่งกาจสุดๆไปเลยนะเนี่ยมาสู้ออนไลน์ครับผมดูสิจะมีคู่แข่งแบบไหนรอเราอยู่อุ้ยเจอคู่ต่อสู้รวดเร็วเหมือนกันนะแสดงว่าคนยังเล่นอยู่เยอะนี่โคตรไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่ภูเขาไฟครับผมโคตรไก่ไซย่าปะทะไก่ภูเขาไฟ เดี๋ยวจะพ่นให้แม่ตัวนี่แตกสลาย สวัสดีเพื่อนไม่มีการทักทายกันเลยใช่ไหมงั้นก็ตายซะเถอะอย่าต่อยให้ไฟหลุด <laughs> เอาไฟไปเผาตัวเองแล้วก็ตอนนี้เราขอลองทำการต่อสู้กับนกกระจอกเทศกันนิดหนึ่งเลเวล175จะได้ดวงตาถึง800กันเลยนะโคตรไก่ไซย่าปะทะนกกระจอกเทศใครจะเป็นฝ่ายชนะวะเนี่ยต่อยมันเข้าไปอย่า เอ้ย critical เลือดลดเห็น นี่เอาต่อยเบาครับผม300กว่าล้านสิ ต้องต่อยแบบ critical รัวๆนี่ มาใกล้แล้วเพื่อนขอ40กว่าล้าน ชนะได้ถอนขนอกนึกว่าจะไม่ชนะและเชียว ดวงตา800เจ้าไก่บางตัวเราก็ไม่สามารถจะซื้อได้นะอย่างเช่นตัวนี้ตั้ง 160,000 ลูกกระตากันเลยทีเดียวโฮคังเงะ ดวงตาไม่พอถ้าจะต้องเติมเงินเพื่อซื้อนี่ก็จะต้องใช้เงินเยอะราคาเท่านี้เลยทุกคนโอ้โห แม่จะลอง 1,800 บาท <laughs> นี่ตัวนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกต้องรออัปเดตหน้าครับผมใครอยากจะเห็นก็คอมเมนต์บอกกันด้วยมีโอกาสน่าจะได้เห็นแน่นอนกลับมาเป็นเจ้าลูกเจี๊ยบตัวเก่าตัวเดิมเปลี่ยนด่านครับผมมาต่อสู้กันต่อคราวนี้โอกาสชนะ 100% เฮ้ยโคตรไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่เขียวแม่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเจ้านี่นี่กำจัดได้หมดเก็บตังค์ได้รวดเร็วแม่แทบจะ 100% ทุกตัวการันตีโอกาสชนะมีตัวโหดกว่านี้ไหมเอ่ยเราต้องมาลองสู้ออนไลน์กันดูเพื่อจะเจอคู่ต่อสู้เทพๆโอ้โหเจอไก่นักมวยครับผมโคตรไก่ไซย่าปะทะเจ้านักมวย ร่างของนายนี่แข็งแกร่งพอหรือเปล่าไม่น่าจะเท่ากับไก่ลูกเจี๊ยบตัวนี้นะของเราไม่ธรรมดา เจ้าไก่เอเลี่ยนนอกโลก มาเปลี่ยนด่านครับผมได้เวลาการแม่อัปเกรดเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบเลเวล14แล้วจ้า โอ้โห Attack Power 180 กว่าล้านใช่ไหม Defense ก็โคตรจะเยอะออกเกมเข้าใหม่แป๊บหนึ่งเจ้าไก่เลเวล14 ของเรา แข็งแกร่งขนาดไหนนี่พลังเต็มอีกแล้วออร่าก็ยังสีทองมาสู้เลยเพื่อน โอกาสหุยตัวพิเศษ 55% เจ้าไก่ลูกเจี๊ยบปะทะกับใครเอ่ยโอ้โหอายัมอาคาชุกิไก่เพนอย่างนั้นล่ะมาปะทะอย่างเดือดแน่นอนนะผมอย่าต่อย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 โอ้โห เดือดตรงไหน แม่กลายเป็นเถ้าถ่านไปซะมาสู้ออนไลน์ครับผมยังรอตัวเทพๆมาต่อสู้อยู่นะเอ้าหลุดงั้นก็เปลี่ยนด่านโอเคสู้ออนไลน์ต่ออุ้ยนี่มันเฮ้ยเลเวล3สุดยอดไก่น้อยปะทะสุดยอดไก่น้อยรุ่นเล็ก <laughs> ออร่านายดูแบบว่าอ่อนแอเหลือเกินคงต้องไปฝึกมาใหม่อย่า พ่นนะผมอุ้ยยังไม่พ่นเฮ้ยอึดเหมือนกันไม่ยอมตาย นี่ตั้ง2ทีครับผมขอดูหน่อยสิเพื่อนของเรา ไม่ออนไลน์ <laughs> เปลี่ยนด่านครับผม สู้ออนไลน์กันต่อนี่เจอไก่ซามูไรเลเวล14เท่ากันนะผมโคตรไก่ไซย่าปะทะไก่ซามูไร ขยี้ไม่ให้เหลือผุยผงอย่าโอ้ย ถ้าไม่อึดพอ ต่อกรเจ้าตัวนี้ไม่ได้เลยหรือว่าเจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้จะเป็นตัวที่เก่งกาจที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็ไม่มีตัวไหนสามารถมาล้มได้จะเป็นอย่างนั้นไหมนะอุ้ยเจ้าไก่ขาว <laughs> สุดยอดไก่น้อยเตรียมจะเผาเจ้าไก่ขาวตายซะเถอะเพื่อนอย่าพลังหมัดทะลวงไส้ โอ้โห เก็บเงินง่ายจริงๆเลยนะเจ้าตัวนี้แป๊บแป๊บเงินบานนะผมคู่ต่อสู้เทพๆเมื่อไหร่จะมาให้เจอโอ้โห ไก่นักกล้ามเลเวล14 defense พอหรือเปล่าโคตรไก่ไซย่าปะทะไก่กล้าม 100% แค่ 100% ไม่สามารถหยุดฉันได้น่าจะเป็นการต่อสู้ที่ว้าโดนเรายำอย่างเดียว <laughs> ถึงหมัดฉันจะเล็กแต่โคตรรุนแรงเลยนะขอบอกอัปเกรดเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบเลเวล15โอ้โห ค่าพลังก็บวกขึ้นไปอีกเงินก็ค่อยๆลดแม่ลดเยอะซะด้วย <laughs> ในที่สุดก็ไปเลเวล15กันแล้วและดูเงินที่ใช้ 3,000 กว่าล้านเรามีอยู่ 3,900 กว่าล้านถ้าอยากจะอัปเกรดต้องไปเก็บตังค์เพิ่มสู้ออนไลน์ครับผมแม่ใครจะมาต่อกรก็มาเลยนะอุ้ยนี่มันเฮ้ยได้มาได้ยังไงวะเนี่ยตัวนี้โคตรไก่ไซย่าอุ้ยปะทะไก่ซูเปอร์ไซย่าสีชมพูครับผมมาวัดพลัง อย่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วโอ้โห เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นตัวนี้มาจากไหนนี่มันไก่แดงธรรมดานี่เอ้ยงงตกใจไปหมดเมื่อกี้นี้ไม่น่าจะใช่ เจ้าไก่ลิงยักษ์ไซย่านะเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้น เจ้านี่เป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายละกันนะไก่กล้ามครับผมโคตรไก่ซุปเปอร์ไซย่าปะทะไก่กล้าม 100% ลาก่อนเพื่อนอย่า โอ้โหทุบเข้า700เลือดเรามีตั้งเท่าไหร่ level up กระจุยกระจายโอเคนะครับผมแม่สำหรับในคราวหน้านี่เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดเจ้าไก่ชนของเรากันต่อนะทุกคนอยากจะดูตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าอยากจะดูตอนหน้านะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้าให้รับชมกันนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ